หน้าแดนหางดอก
นี่ข้อถามไอ้ขอพูดภาษาอะไรวะเหนือเหนือตามอ่ะ
ขอทาย
เฮ้ยหลังงานนี่มัน
ขอทายอะไรนี่
หลังงานนี่มันคนเหรอ
เออ จะบอกขอท่าเหมียวหน่อยเถอะ
เอาสีเอาอ๋อ
ตั้งแต่ ตั้งแต่หน้าเด่นหางดอกหลัง
เนท พี่เก๋ว่าเนท
ฟัง ไม่ ไม่ใช่คุยกับไอ้แต่เรื่องหมา
หน้าแดนหางดอกหลังงาน
เป็นม้าแล้ว
ครบเลยอ่ะ
ไอ้นี่หางดอกมาก่อนพี่หลังอานตามมา
ไม่ขับรถตามตูดพี่ผู้กันใช่ไหม
ใช่
ว่าแล้ว
โอ้จำได้ด้วย
ตีไฟตีไฟขวาใช่เลยอะ
อ่า
โอ้ยกล้องใหญ่มากอีกแล้ว
เนทระวัง
แล้วเดี๋ยวคอ
อ่ะ
ด้านข้างก็ได้ลูก
โทรศัพท์ใหม่ก็ไม่บอก
ด้านข้างก็ได้เออ
หมดเลย
โอ้ย
ไอ้เสียงเมื่อกี้นี่นะ
แต่รู้จะไว้ บ้านไบร์ทอะซัมซุง
มือสั่นเลยเนี่ย
บ้านไบร์ทใช้ซัมซุง อย่างทุกคน
กี่มือในกี่มือในท่องไว้
เน็ตเน็ตเน็ตมือสั่นอ่ะพี่ใจสั่นเลยอ่ะ
อ่างเปาพอไหมเมื่อที่ได้มาอ่างเปาพอซื้อคืนเขาไหม
เอาของพ่อมาเปลี่ยน
ไม่น่าพอ
ใจใจพี่สั่นอ่ะเน็ตมือสั่นเหรอ
ของพ่อมา
แล้วสั่นไปทั้งตัวแล้ว
ระวังรถ
อารมณ์รถนะจ้า
ที่หลังไม่ติดใช่ไหมอ่ะ
กล้องยี่ห้อนี้จะได้มุมที่แบบมีขอบมือด้วยนะ เพราะมันใหญ่เวอร์วี
เดี๋ยวนะพี่ไปตัดโทรศัพท์ออกก่อน
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังพี่เอาเครื่องนั้นมา
เอาเครื่องนั้นไปเครื่องไหน
ซัมซุงฮีโร่วันนั้นอะ
อ๋อฮีโร่
ไม่ไหวมันเครื่องนั้นอะ
ขอท่าเหมียวหน่อยเมื่อกี้ที่นั่นน่ะ
อ๋อเหมียว
เหมียวเหมียวอ่ะ
พี่